สบายหลังจากที่เราได้ทำบุญร่วมกัน เรามาล่องแพกันนะ
ดวงใจฉันคิดถึง
เบื้องหลังครับเบื้องหลังครับ โอ้ดูแม่ครัวซะก่อนครับ ยอดเยี่ยม เมนูเด็ดเมนูเด็ด
ผมซ้อมช้าๆ
เด็ดเด็ดเลยนะเด็ดเด็ดเลยนะ
ดูเพลงที่ผมบอก เราเพลงที่
เฮ้ย เหรอ
ใจ
เจี๊ยบ
ได้ครับบริเวณสอง
โอ้โหนี่เราได้ระดับมือพระการสุดยอดนักบริหารมาย่าง หมูให้เรากินครับหายากมากครับงานนี้สุดยอดจริงๆกิตติมศักดิ์จริงๆ โอ้น่ากินมาก อันนี้เรียกหมูย่างอะไรเนี่ย หมูย่างอะไรครับ
นี่เขาเรียก
หมูย่างดีไอคอนเปล่า <laughs> โอ้
เดี๋ยวประมาณสักยี่สิบนาทีครับ
โอ้
ได้เสิร์ฟได้ชิมเลยครับ
สุดยอดครับเดี๋ยวครับแล้วย่างไปด้วยแล้วดูวิวข้างนอก
ใช่ครับมี ธรรมชาติ
เออ
มีความสุขในการย่างด้วยครับผม
เวลา จะเปลี่ยนใจเธอจะเปลี่ยน เราต้องเป็นดวงใจเธอ
น้ำดื่มเราอ่ะ
ทำไม ต้องเป็น ตัวเรา ให้เจ้า ทั้งที่เรา
มันไม่เหนียว
สุดยอดแม่ครัวเรา
เขย่าแต่มันไม่เหนียว
เก่งมากเก่งมาก
ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่านะ
ๆอร่อยไม่อร่อยไม่รู้แต่หน้าตาดีไว้ก่อน สุดยอดเลย สุดยอดมาก นี่ครับ แม่ครัวเรา
เพราะว่าเครื่องมันไม่ครบ
อืมเก่งมากแล้ว
มาใกล้ตา
สุดยอด
ไม่อยากจากนานห่างรักที่เริ่มลอย
แม่ครัวเรา
แค่ พออีกไม่นานนัก ความรักที่เคยหวานซึ้งเปลี่ยนจากหนึ่งกลับกลายเป็นสอง ลืมรักลืมรักลืมไปหมดที่เคยทดลองอ้อมแขนที่คอยประคอง น้องอยู่ในอ้อมแขนใคร ดึกดื่นคืนนี้พี่คงเฝ้าคอยเหมือนก่ น ไม่ได้หลับนอนเฝ้าแต่ทอดทอนหรือไทย
จบแล้วเหรอ โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงดีก่อน อ๋อ จบเพี้ยนครับจบแล้วนี่หว่า ครับผม I can see your voice นะฮะ
มาต่อกันไหม
สุดยอดครับ
ต่อกันเลยไหม
ต่อกันดีกว่ามันดูห่างไกลกันเหลือเกิน
เออ
แซ่บแซ่บ
จะได้แบบ
มือย่างหมูอันดับหนึ่ง
หมูตกน้ำ
หมูตกน้ำเมนูหมูตกน้ำนะครับ
นี่ไงเจอซอฟเจอซอฟเฟลกับไอ้สแน็คแจ็คแล้วพี่ประหลัด
โอเค
มันยังมันยังไม่ มันยังไม่เย็นก็เลยไม่แช่เย็น
คุณหนึ่งคุณหนึ่งเพลงนี้นะ
โอ้ยอยากร้องเพลงนี้อยากร้องเพลงนี้ โอ้ยเจ็บคอว่ะ ขอบคุณครับ
ช่วยสารเสียงพี่ผมได้แล้วเออ
พอดูเธอนั้นฉันน่ารักอยากเข้าไปทักเธอจำได้ไหม นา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  ที่เราเจอกันวันนั้น รู้บ้างไหมคนดี ว่าฉันรอเธออยู่ทุกวันเสียงหัวใจกดดันให้ฉันต้องมาเจอ แต่แค่เธอเดินเข้ามาสบตาแวบเดียวก็มือไม้สั่น อ่อนไหวระทวยทำไมเธอสวยอย่างนี้ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเริ่มบอกเธอยังไง นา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  เธอสวยแต่ก่อนจนฉันสถานเก็บทรงไม่อยู่ อยากได้เธอมาเป็นเจ้าของและเป็นคู่ครอง ตายเป็นตายวันนี้ต้องลองให้รู้ฉันจะสู้ชีวิตให้ได้ลอยเธอมาอยากมีวาสนามีเธอมามองจ้องตา โอ้ยดูเหมือนว่าโลกหยุดหมุนและมีแค่เธอกับฉันเท่านั้น นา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  นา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 